วันนี้เลิกงามยามดีเลิกงามยามดีพี่น้อง ให้ช่างเพิ่นมาเปลี่ยนไอ้อันนี้ของเบิ่งกันนี่นะ ตัวกดเขาเรียกว่าสวิตช์เนาะเขาเรียกว่าสวิตช์ ปิดเปิด ตัวดูดควันเนี่ย รอมานานมากกว่าจะได้มีเวลาว่างมาดูแล หยุดงานพอดีช่วงนี้ หยุด ภูอยู่ข้างบนยังไม่ตื่นใช่ไหมแม่ ลูกชายเพิ่นนั่นแหละ ย่ามใส่ก็กดปึ๊กปึ๊กปึ๊ก <laughs> นี่อันเก่ามันแม่นบ่
ครับ
อ่า
ปกติไฟมันอยู่ทางนี้ แกะได้ปะเดี๋ยว
แกะได้ไหมแกะได้ไหม ช่างอยู่ประจำนี่เลยแม่นบ่คือเอ่อรับงานข้างนอกไปเรื่อยๆ
ครับข้างนอกไปเรื่อยครับไป
อ๋อ แต่มื้อนี้อยู่บ้านพอดีเนาะ จัง
มื้อนี้
จังหวะดีขนาดนี้
อยากให้เพิ่นเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
เฮ็ดไฟใหม่อยู่ชั้นสาม
เฮ็ดช่างไฟอย่างเดียวแม่นบ่
ครับเฮ็ดช่างไฟอย่างเดียว
ช่างไฟในหมู่บ้านเนี่ย
มันต้องมี
ผู้ใดก็อยากใครอยาก เรียกช่างคมก็เรียกได้เลยเด้อนี่ Design your taste เนี่ย <laughs> แม่นบ่
<laughs> บริษัทที่ไปเฮ็ด
อ๋อ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ
เฮ็ดเปลี่ยนไปเรื่อยๆติเออ เอาโทรศัพท์นี่ก็ได้ถ่ายอะจะอันนี้ก็ มีหลายเครื่องอยู่ อ่ะ วันนี้ได้ช่าง ยอดฝีมือมาช่วยดู ดูเตาดูเครื่องดูดควันในในในครัว เรียบร้อยแล้วครับผม ซ่อมเรียบร้อยแล้ว